สบายดีทุกคนเรเห็นกันโดดแล้วนะเนาะเฮ็ดอันน,นั่นกินหน่อยนึงมาหนีเจ้เดาแส้น้าลาซอยแล้วละเจี่ยวกุ้งมาใหญ่ใส่โบ้ได้เฮ็ดหลายตัวเฮ็ดหน่อยนึง่งข้างนี้อันนี้แน่แล,นแล้วกับนี้คบคบไก่เราออกจากพิซซ่าร์เห็ดกินเล่นเสือๆนี่มันมน,มนุ่้มากโบ้ได้เฮ็ดหลายเฮ็ดหน่อยนึงน่งมาพี่ซะซอยหอมฟ้อมกันละ หอมป้อมเสแล้วกับซูต่ำแก้วมันยังบริสัแก้วตัวหอมป้อมีโง่นาพกบัวกับซื้อมาอยู่ได้เนาะบัเห็นโดนแล้วน้อยบัมืดเนาะพอ่าไฟเล่ปิ๊มันก็เลยแรงนมันก็เลยมืดคำ้วมันก็เลยมืดแม่บอกข้าตัวคมันกับบมืดเนามันคำแลมันก็เลยมืดบัวเห็นกันโดนแล้วเนาะ เมื่มีอย่างสีเห็ดลงไออูคูเบิง่งเกิดเรื่ไดบดเจ็ดเมื่อนี้เขาอกาสดีไปตลาดแนมะ่เกิดเยื่อ,อานม่เห็นกันอยู่นีนะ่อย่างเบิร์นะอย่างไปบเบดต้นไม้คอนบอกอย่างบต้นไม้นะต้นไม้เอาเขามาได้เงินละบอกเปิดไฟกันเดออันนี้ต้นขิงของเขามา อันนี้ต้นพันต้นมะแข้งอันนี้พักอันนั้นเดี๋ยวนะอันนี้เันพักอันกระเพราไมเซียเล็กเขาให้ไมเซียอันนี้ไม้เลยใบขี้โหดเข้ามาละแล้วกยูลุมนี่นี่ใบอีเลิศ์พักนางเลิศ์พักอีเลิศ์แล้วก็หางแค่ข่อยปลูกกันเด้อันนี้มันอันนั้นดอกไม้อันนี้น่ะ หลอกวาสนาค่าะท่านไปเห็ดอันนั้นต่อเนาะพวเห็นกันโดนละไปะเห็ดอันกุ้งแซ่น้ำป่าเสียดอันก๋วยเตี๋ยวเรือมือนี่น่ะเดี่ยคนสวนกำลังเห็ดก๋วยเตี๋ยวเรืออันนี้เม่อบไก่ข่อยจุเจ้าเพิ่งจะเปิดไฟกันแล้วเดี๋ยวอบไก่เดี๋ยว,ยวมากินแก้มเล่นจะซึ่งก๋วยเตี๋ยวเรือ บิงเครืองใส่มนันนออันนี้เนะาะเนื้อเนย่ก็สีใส้ขาหมูขาหมูแล้วมามาน้มันสั่นอย่างอันนี้เลยดูว่ะเขใส่มาดูหลายว่ะแล้วก็วเลือดบดเ่ไปเบิงกันอันนั้น,นันนี้เท่นไร่บิงเบิงเบิงเรากุ้งก่น เมื่อคืนนี่มาเสียกินเมืคืนเนี่ยโมยาโมนโมยามันเดิกดเราก็เลยโบกิบเห็นไหกินเมือนี้ซระฮะโบกิบม,มาบ้าบ้งูแหละเนี่ยอันนี้มันน้ำนั่งคอยเพื่อกินเล่นนั้นกา,ากหมูนะกินเล่นซืือๆสืต้องใหญ่กุ้งกันเนอะอนกินเล่นอันนี้ก็ได้ กไปบบปนบวบเพียมไรล่ะแืลเล่งชื่อขายทัวที่โครแ,แดนไปยี่นี่แหละกลุ้งกระโบนั่นหรอ ผู้ใดก็แค่เป็นน้องนัว่าเรื <knowledge> ่องกุ้งแซน้ำปลาบริวาต่ว่าผู้ใดสีเข็ยดติดแตะแซ่บกรนั่นบอกแต่ว่าส่วนนั้นนางกับบริตดตะแซ่บแบบเพ็ธรรมดาพอที่กินพอกิ่นหน้ามันในหน้าเบาขั้นข้าวขั้นือนาวแล้วถอกใส่ก็ได้ กระน้่งกุ้งเนาะข้ามมานะเกิดใจให้งป้อมเนาะหอมหน่อยหนึ่งต่างแก้วกันเด้อว,วันนี้เด้อเ,เด็กต่างแก้วใส่วันนี้โอเคเดี๋ยวน่ามาต่างกันว,วันนี้เจลีนอันี่มันปุ๊บกลายแบบลาว ไ่แบบเล่าตามเครื่องไซเบอ่ดิอรด้อ่ามึงซีมด้วยแจะดูเล่าค่ะพเจ้าแล้วเราออกมากินเลนนะซิกินน้ำกันเด้อทุกคนตามแจ้หวหัดวดหันนั่นก็เด้อันนี้เจ้าตามแจ้วห้วดันอย่างกับตามแจ้หวหัวดัน นีงแส่น้ำผาเราแล้วแต่รู้อู้หูไมอย่างนี้จะเจ้าดูดีมีแห้งเดอ้อว่าทุกปู่ทุกคนดีแก้มื่อในขอกินมันเดี๋ยดจอกน้อยจากบานะ้าเนี่ยถ้ามันเป็นฟอดนี่กลิ่น,าในในะมาได้ใช่ไหมตั้าางนิดนิดสักทำกันได้แบันนี้เด้อไปล้วน วาา่าจะทำนี้กะพอแล้วแหลนะเนาะหนึ่งที่สูนหรือว่าบกห์อสบกห์อสนัวหลายการผมล้มนลำบากใส่น้ำตาลเสียคา,าวส่มหวานไหนลแมงหมากมะตังใส่ยใหยองใส่ตังนี่แหละ ก็ได้สิท้ายกว๋วยเตี๋ยวเลือ้อยเบิ้งเลือกทุกเจ้าอาุ้ยเนี่ยล่ะก็ได้สิท้ายกว๋วยเตี๋ยวเลือ้อยเบิ้งเด้อก็จังถามมาจ่ามันอย่างบ่อเนี่ยตันนี่แล้วกันกุ้งแล้วาาาก,ลกันเสร็จตลาดตลาดขั้นตอนเนาะ 妈，妈。

กดรตลาดของพอแม่ ม,มันหวานแนละ้มันเล็กแซ่บมันบอกไม่ได้ใส่ค่ะตั้งกล้องมันนี้ตั้งเงินเลยอ,อีกหน่อ,หนอมมนยหนึ่งตุ่มสบหน่อยหนึ่ง แล้วแบบนี้ะซากจั๊จันขนตกเขาสุดยอดไปตูต้เด็กคือหรอ่ถาถัเองมาติดช,ช่ามาล้นัน่งเองคนดับตัดกันนิดเดียตับแก้วตัดกัน แต่แบบพวกเียดพามันบดแดงแักเียดอยู่สวนนะมันแดงในยามันนะแทบเป็นพรอนบ่อยออกเขียวออกเขียวแบบเหลืองๆใกล้สีสุกนะเพราะเขาก็เก็บมาโดดแล้วมาไว้ตู้เย็นมันก็เลยคลอยสุกเลือกเอาหน่วยเครื่องเครื่องแร่มาต่ำอย่าให้มันเพ็ดนะคะมันดิบไหลแบบเพยดมันอ่อนไหลเหมันก็มันก็โบเก็ดอย่างนี้ตัเจ้า ล้อยเป็นสีใหม่เบิ้งได้แบบนี้เด้อใช่ไหมกาแฟบอลจุเจ้ามาเด้อมากินน้ำแกงบางสีสีซสี้ยใหม่เบิ้งได้แบบนี้เด้อสีใหม่เบิ้งกันสีใหม่เบิ้งคำนึงแล้วก็สีบายบาย

ขมขี้เหร่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ไนะม่แหง้งว่าทุกปู่ทุกคนถึงวันเลื่องบ๊ายบายสบายดี